ดได้กำไรไปทั้งหมดนะครับ 1,000 กับอีก 28.02% นะครับ ก็ตีกลมๆเป็น 1,000%นั่นเองนะครับ 3 ขั้นตอนการใช้ Supertrend สร้างพอร์ตให้เติบโตมากกว่า 1,000%มีผลทดสอบมากกว่า 300 ครั้ง ใครเทรด future และยังไม่มีกำไร ดูให้จบคลิปนี้นะครับ มีคำตอบแน่นอน สวัสดีครับ ผมคริปโตโพลีบอทนะครับ พบกับคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการเทรดคริปโต future อย่างเป็นระบบนะครับ ทุกวันอาทิตย์ 5 โมงเย็นนะครับ เรามีนัดกันนะสำหรับ EP ที่ 28 นี้นะครับ ความน่าสนใจคือผมจะใช้ indicator ที่เรียบง่ายนั่นก็คือตัว Super Trend นะครับ ผ่าน 3 ขั้นตอนบนเหรียญ Alice เป็นเหรียญเกมนะ Time Frame ที่ใช้คือ Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ 3 step นี้ถ้าเพื่อนๆทำตามแล้ว ผมจะมีผลทดสอบการ back test ย้อนหลังให้ดูด้วยทั้งหมด 300 ไม้นะครับก็เป็นสถิติที่มากพอสมควร ส่วน 3 step ขั้นตอนพร้อมค่าพารามิเตอร์นะครับในการ setup การเทรดนั้นจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วติดตามชมได้เลยครับ มาถึง part แรกนะครับก็เป็นเรื่องของ setup การเทรดนะครับเรามาดูในเรื่องของ template กันก่อนอย่างที่บอกนะครับวันนี้เราจะใช้เทรดบนเหรียญ Alice นะครับเพื่อนๆสามารถพิมพ์ search หาใน tradingview ได้เลยนะ ALICE USDT PERP นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ Alice นะเป็นเหรียญเกมนะครับเทรด future บน Exchange ของ Binance นะครับผมเลือกมาเรียบร้อยแล้วถัดมานะครับเป็นเรื่องของ time frame นะครับให้เพื่อนๆไปเลือก time frame 1 ชั่วโมงสำหรับ strategy นี้นะครับถัดมานะครับ indicator ที่เราจะใช้นะครับมี 2 ตัวนะเพื่อนๆสามารถ short note ตามได้เลยนะครับตัวแรกนะครับเป็นตัวที่ชื่อว่า Super Trend นั่นเองนะครับเป็นตัวที่เพื่อนๆคุ้นเคยอยู่แล้วพิมพ์ search หาได้เลยนะ Super Trend ตัว Technical นะครับ ค่า Super Trend ที่ใช้ในวันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถ short note ได้เลยนะหรือดูทวนซ้ำก็ได้นะครับใน YouTube นะครับ ATR range นะครับอยู่ที่ 20 อันนี้เป็นค่าจากสมาชิกใน Discord ของเรานะครับผมทำการ setup ค่ามาให้เรียบร้อยแล้ว Factor อยู่ที่ 2.6 setup ตามนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัว Indicator Super Trend ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว Indicator อีกหนึ่งตัวนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือตัว ADX Adaptive นะครับซึ่งตัวนี้จะไม่ได้มีใน tradingview นะครับเป็น indicator ที่สร้างขึ้นนะครับโดยทีมงานของผมนะครับเป็น indicator พิเศษนะส่วนวิธีการเข้ามารับนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะเพียงแค่เพื่อนๆนะครับเข้ามาในห้อง Discord ของ Sharing Trade ของผมนะครับแล้วก็เข้ามา search หาในห้อง Free Indicator นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นตัว ADX Adaptive อยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถเข้าไปกดลิงก์นี้นะครับแล้วก็กด add to favorite ได้เลยกดลิงก์นี้1ครั้งหลังจากนั้นก็ add to favorite นะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับกดปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะหลังจากที่เพื่อนๆกด add to favorite indicator เรียบร้อยแล้วนะ indicator ตัวนี้นะครับก็จะมาปรากฏอยู่ในช่องของ favorite ของเพื่อนๆนั่นเองนะของผมเคย add มาเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมาอยู่ใน ADX Adaptive ตัวนี้ ก็จะปรากฏเป็นเส้นสีเขียวสีแดงตรงนี้นะครับ ก็ลองดูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนขั้นตอนการใช้อีกทีหนึ่งนะครับใจเย็นๆนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเอ๊ะมันจะใช้งานอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมสอนอย่างแน่นอน ก่อนอื่น set up นะครับค่าพารามิเตอร์ให้ถูกต้องก่อนนะครับ อย่างที่บอกว่าค่าพารามิเตอร์นะครับสามารถกรอกตามนี้ได้เลยนะ plus ADX range นะครับ ตรงนี้ใช้เป็น 14 ส่วนถัดมาคือ plus ADX sto range นะครับ ตรงนี้ปรับเป็นเลข 26 ถัดมานะครับตัว minus ADX ก็ปรับเป็นเลข 58 และ minus ADX sto นะครับ ตรงนี้ก็ปรับเป็นเลข 22 นะครับ อันนี้นำค่ามาจากสมาชิกและ Legendary ได้เลยนะ ก็จะมี indicator นะครับ set up 2 ตัวง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าง่ายไปกว่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เป็นสมาชิกอยู่ในห้อง Discord ของ sharingtrade School อยู่แล้ว ก็จะได้รับตัว ADX Adaptive แล้วก็ผสมผสานกับตัว Super Trend Filter Strategy นะครับ ก็คือเอา 2 ตัวนี้มารวมกันเลยนะครับ แล้วก็จะบอกแจ้ง alert ได้นะครับว่าตรงนี้จุดนี้ต้อง long จุดนี้ต้อง short นะครับตอนนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ตามนี้เลยนะ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวลองไปดูในเรื่องของ3 step กันได้เลยครับ step ที่ 1 นะครับ ผมจะใช้ในเรื่องของ Super Trend Filter นะ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูในกรณีขา long ก่อนนะครับการ bias trend นะครับยังคงมีอยู่ใน step ที่ 1 นั่นเองนะ อย่างเช่นปัจจุบันนะครับเพื่อนๆมองเห็นว่าตัว Super Trend นั้นเป็นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเทรดหน้า long ไม่ได้นะครับ เราจะต้องรอจนกว่านะครับ Super Trend นั้นเปลี่ยนจากแดงมาเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ เพื่อ bias trend ที่ได้เปรียบคือเราจะเทรดขา long นะครับในกรณีเป็นตัวอย่างนะ เช่นบริเวณจุดนี้นะครับ Super Trend ได้เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น step ที่1นะครับในเรื่องของ Super Trend Filter ก็ได้เริ่มขึ้นที่แท่งเทียนแท่งนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น step ที่ 1 มาแล้วนะครับ เตรียม long ได้เลยนะสำหรับ strategy นี้นะ ถัดมานะครับ เราจะใช้ใน step ที่ 2 ในเรื่องของตัว ADX Adaptive นะครับ อธิบายสั้นๆก่อนนะครับ ในเรื่องของ ADX Adaptive คืออะไรนะครับ มันก็เป็นการใช้ ADX นะครับ มาใส่ค่ามัธยฐานอะไรต่างๆนะครับ ตามสูตรคำนวณนะครับ ที่ผมโพสต์เอาไว้ในห้อง Discord นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเน้นการนำไปใช้นะครับ ก็อธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับ มันจะมีเส้นสีเขียวและเส้นสีแดงแบบนี้นะ แล้วก็จะมีค่า 0 จนถึง 100 นะครับ คือค่า maximum สูงสุดของตัว ADX Adaptive นะครับ ในกรณีขา long นะครับ ผมอธิบายก่อนนั่นก็คือเพื่อนๆจะต้องนะครับมองหามอนิเตอร์เมื่อเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ วิ่งขึ้นไปแตะนะครับฮิตตัวเลเวล100นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นสีเขียววิ่งขึ้นไปแตะเลเวล100นะครับ เมื่อจบแท่งนั้นนะเราจะทำการเทรดนะครับ take action เลยนะ เพราะฉะนั้นการที่มันฮิตตัวเลเวล100 ได้เนี่ยนะครับ ก็จะถือเป็น step ที่ 2 ทันไหม และถ้าเกิดว่ามันเจอ step ที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับฮิตเรียบร้อยก็สามารถจะเปิดออเดอร์ใน step ที่ 3 หรือว่า take action ได้เลยนั่นเองนะครับ เปิดกรณีขา long นะ ดังนั้นเรามาเช็คค่า ADX Adaptive กันนะครับ แท่งตรงนี้นะครับอยู่ที่ 86.64 เนาะดูเส้นสีเขียวนะครับ อ้าว ตรงนี้นะครับ ADX Adaptive ดูเลขตรงนี้นะฮะ มันจาก 86.64 นะครับ move ไปเป็น 100 พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้เป็นแท่งที่เป็น setup ใน step ที่ 2 นั่นเองนะครับฮิต100 เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ เมื่อเจอแท่งนี้ใน step ที่ 2 เรียบร้อยนะครับผมอนุญาตเขียนนิดนึงนะครับ เผื่อเพื่อนๆบางท่านตามไม่ทันนะครับ แท่งนี้มันฮิต100 นะครับ เพราะฉะนั้นจะถือว่าเป็น step ที่ 2 ทันทีนะครับ ตรงนี้checkpoint นะครับ ตรงนี้เห็นปะมัน hit level 100 นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ step ที่ 2 นะนาทีนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับเมื่อเจอ step ที่ 2 แล้วจะถือว่าเป็นแท่ง setup ก็ให้ทำการเทรดนะครับเข้าออเดอร์ในกรณีขา long นะที่แท่ง setup นี้แหละครับเมื่อปิดแท่งเรียบร้อยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเข้าออเดอร์ให้ดูนะครับจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนๆมี indicator นะครับเป็นสมาชิกอยู่ในห้อง Discord นะครับก็จะมี indicator alert นะครับว่าให้เทรดขา long ตรงนี้นะครับเปิด long ตรงนี้เลยนะแล้วก็ stop loss อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเส้นบนสุดก็คือจุด take profit target นะครับวันนี้ risk reward ratio หรือว่า RR นั้นอยู่ที่ 2.1 นะครับผม optimize ค่ามาแล้วนะครับไม่ใช่ 2 นะแต่เป็น 2.1 จะได้เปรียบมากที่สุดนะครับเดี๋ยวจะมีผล back test ให้ดูช่วงท้ายด้วยนะครับว่าไอ้ 2.1 มันดีกว่า 2 อย่างไรนะอ่ะเรียบร้อยนะครับตั้งขึ้นมาเรียบร้อย หลังจากนั้นก็กด play ได้เลยนะครับเราก็จะปล่อย order long ไปเส้นสีเหลืองยังคงเป็นเส้นบังหน้าทุน protect cost เหมือนเดิมนะครับโอเค ถึงตรงนี้นะครับก็ exit ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ลองจุดนี้นะครับ แล้วก็take กำไรไปนะครับ RR ก็อิ่มๆนะครับ 2.1 เท่านั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลอง play ต่อนะครับ จะสังเกตว่า Super Trend นั้นยังเป็นสีเขียวนะครับฝึกต่อนะครับ ลองดูนะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องมอนิเตอร์คืออะไรครับ ถ้าเกิดว่า ADX Adaptive นะครับ เส้นสีเขียวเนี่ยมันม้วนกลับนะครับมาฮิต100 เมื่อไหร่นะครับ ก็จะสามารถเปิดขา long ต่อได้นั่นเองนะครับ เป็นการ re-entry นะฮะดูแท่งนี้ดีนะครับ แท่งนี้ผมดู ADX Adaptive นิดนึง 100 พอดีนะครับหวังเพื่อนจะเห็นเหมือนผมนะครับ ตรงนี้ move จากแท่งนี้ 59.57 แท่งนี้ 100 แปลว่าถ้าจบแท่งนี้นะครับ ตัว Indie นะครับของสมาชิกเนี่ยจะต้องเกิดสัญญาณ long เห็นปะตาม strategy เป๊ะเลยนะครับ stop loss อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้stop loss นะครับ ผมแจ้งค่า ATR ก่อนนะครับ ผมจะใช้ stop loss โดยการตั้ง ATR period 15 นะครับ multiplier อยู่ที่ 2 เท่านะครับ ใครที่งงอย่าลืมไปย้อนดูนะครับใน EP ที่ 1 นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัว i ไว้นะครับ ว่าการตั้ง stop loss โดยใช้ ATR นั้นทำอย่างไรนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ หลังจากนั้นเราเปิด long เมื่อแท่งนี้นะครับ เห็นไหมฮะตัว ATR Adaptive มันฮิต100 นะครับ มันมีผลนะ มันมีนัยยะนะครับเพื่อนๆ ฮิตเสร็จนะครับ เปิด long เลย stop loss ไว้ตรงแท่งราคานี้นะครับ ขออภัยนะครับ stop loss อยู่ตรงนี้ TP อยู่ตรงนี้นะครับ RR อยู่ที่ 2.1 เท่านะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับก็โดน stop loss ไปเรียบร้อยนะครับผมเอาตัวอย่างแท่งที่มันเสียให้ดูด้วยนะครับไปต่อนะครับ ถัดไปนะครับเป็นกรณีขา short นะครับทำไมถึง short ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนๆหวังว่าจะมองเห็นเหมือนผมนะครับ ใน step ที่1นะครับนั่นก็คือ Super Trend นั้นเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีอะไรครับ สีแดงนั่นเองเห็นไหมฮะเปลี่ยนจากเขียวเป็นแดง และ step ที่ 2 ถัดมานะครับ ADX Adaptive นะครับเราต้องไปดูเส้นสีแดงแล้วนะครับ ถ้าเมื่อไหร่มันฮิต100นะครับ ตรงนี้ 79.94 แท่งนี้ 100 เห็นไหมครับ เป็นแท่งที่มันมีนัยยะไป hit ADX Adaptive เป็น 100 ได้ หลังจากจบแท่งนี้ให้เราเปิดขา short ได้เลยนะครับ ในกรณีฝั่ง short นะ ก็คือตรงข้ามกับขา long นั่นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ Super Trend ก็ run ยาวมานะครับ ส่วนเส้นสีเหลืองก็คือเป็นเส้น protect cost นะครับ อันนี้เฉียด stop loss ไปนิดเดียวเองนะครับ ยังไม่โดนนะ ยังอึดอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ หวังเพื่อนจะเข้าใจนะครับ ตรงนี้ทบทวนไปด้วยแล้วกันนะครับ ระหว่างรอออเดอร์นี้นะ ก็หลักๆใช้ Super Trend นะครับฟิลเตอร์ในการกรองเทรนก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ดูในเรื่องของ ADX Adaptive นะครับ ถ้าคุณเปิดขา long นะครับ Super Trend เขียว คุณก็ต้องรอให้เส้นสีเขียว ADX Adaptive นั้นไปฮิต100 แต่ถ้าเป็นขา short ก็คือตรงข้ามนะครับ เป็นขา short เห็นไหมตรงข้ามนะครับ ก็คือ Super Trend เป็นแดงนะครับ แล้วก็ตัว ADX ตรงนี้ก็เป็นสีแดงไปฮิต100 นั่นเองนะครับ อาจจะเห็นว่าตรงนี้ ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ strategy นี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆดูในเรื่องของ Super Trend Filter และตัว ADX Adaptive 2 ตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ ไป adapt ใช้นะครับกับเหรียญอื่นๆนะครับ แล้วก็ time frame อื่นๆด้วยนะครับ ส่วนผลการทดสอบในช่วงสุดท้ายนะจะมีผลการทดสอบให้ดู run ยาวมาตั้งแต่เหรียญ Alice เทรดบน Future นะครับกระดานของ Binance มาเลยนะ ทั้งหมดเนี่ย 340 ไม้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าผลการ back test นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ back test นะครับทั้งหมด 300 กว่าไม้ลองมาดู performance กันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือผมทำการเชื่อม bot นะครับ แล้วก็ทำการ run back test ให้ดูนะ ทั้งหมดเนี่ย 300 กับอีก 24 เทรด ได้กำไรไปทั้งหมดนะครับ 1,000 กับอีก 28.02%นะครับ ก็ตีกลมๆเป็น 1,000%นั่นเองนะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับลงทุน strategy เนี่ยครับด้วยเงินทั้งหมด 1,000 เหรียญนะครับหรือว่า 1,000 USDT ในตอนแรกเนี่ยเมื่อ run ครบนะครับทั้งหมด 324 ไม้เนี่ยนะครับก็จะได้กำไรอยู่ที่ 10,000 กับอีก 280 USDT นะครับซึ่งเป็น Profit ที่มากพอสมควรนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ทีมงานผมตั้งใจจะมอบให้เพื่อนๆที่ติดตามนะครับในช่องนี้แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกก็สามารถที่จะไปเชื่อม bot ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้สมาชิกในห้อง Discord ของเราตอนนี้สุดๆ จริงๆนะครับหลับ Regen เนี่ยพอร์ตเติบโตกันมากนะครับ ไปกับกระแสที่ Bitcoin หรือว่าตัวเหรียญ Altcoin อื่นๆกำลังจะกลับมานะครับมาดูในเรื่องของ Profit Factor นะครับอยู่ที่ 1.391 นะครับ Win Rate อยู่ที่ 5.49% นะครับ maximum drawdown อยู่ที่ 25%เท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือในเรื่องของตัว equity curve นะครับ จะขึ้นชันลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้สำหรับเหรียญ ALICE นะครับ แล้วก็ยังมีเหรียญอื่นๆอีกมากมายนะครับ หลาย strategy เลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กันนะครับ ในห้อง Discord ของเรานะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาจอยกันได้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยสามารถเชื่อม bot ได้เทรดมือได้ตั้ง alert ได้ทุกอย่างเลยนะครับ วิธีการสมัครนะครับทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆ กดปุ่มสมัครนะครับใต้คลิปวิดีโอที่ท่านกำลังดูอยู่ หรือว่ากดที่ สัญลักษณ์ช่องของผมก็ได้นะครับ sharingtrade School นะครับปุ่มสีส้มๆ แล้วก็จะมีปุ่มให้สมัครเป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็เลือกสมาชิกระดับ Legendary เท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าถึงนะครับ Exclusive Report ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือล่าสุดนะครับเหรียญ ALICE เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นว่า New ไว้นะครับ Time Frame 1 ชั่วโมงก็มี strategy ตบท้ายด้วยนะก็ตอนนี้สมาชิกในห้อง Legend นะครับ อย่างที่บอกว่าได้กำไรกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ คนที่ยังรันต่อเนื่องนะครับ ก็จะได้รับกำไรกันมากพอสมควร แสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณในการติดตามโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆในคลิปถัดไปนะครับ ฝากติดตามคอนเทนต์ของ Forex ไว้ด้วยนะครับ ทุกวันศุกร์5โมงเย็นแล้วก็เร็วๆนี้นะครับ แจ้งข่าวไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีเปิดคอร์สสอนนะครับ อันนี้เด็ดสุดๆนะครับเป็นคอร์สสอนการเขียน Pine Script เพื่อนๆที่มี strategy อยู่แล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทำการทดสอบอย่างไรนะครับ ไม่รู้ว่าจะเขียนเป็นโค้ดเพื่อทำการทดสอบได้อย่างไร ผมจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ เป็นคอร์สที่เริ่มตั้งแต่ 0 จนถึง 100 นะครับ ในการเขียน Pine Script นะครับ โดยทีมงานมืออาชีพแน่นอนนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ